แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าสี่ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย บายคุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หน้าสี่ ข้อสาม วงล้อมรอบภาพ ตัวเลข หรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนมากที่สุด ข้อหนึ่งนะคะ ตั้งๆนะคะ ตั้งละสิบ นับเพิ่มทีละสิบเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก รูปแรกนะคะ ภาพแรกแทน ห้าสิบหก ต่อไปเป็น หกสิบห้า แล้วต่อไปเป็น หกสิบหก นะคะ ให้วงล้อมรอบภาพ ที่แสดงจำนวนมากที่สุด เพราะฉะนั้น ห้าสิบหก หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก จำนวนที่มากที่สุดก็คือ หกสิบหก ค่ะ วงล้อมรอบตัวหนังสือเลย คำว่า หกสิบหก ช่องสุดท้ายเลยนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสอง หนึ่งร้อยสาม สามร้อยเอ็ด สามร้อยสิบเอ็ด นะคะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ สามร้อยสิบเอ็ด ค่ะ วงกลมรอบ สามร้อยสิบเอ็ด เลยค่ะ ช่องที่สามเลยนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสาม ห้าร้อยแปดสิบสาม หกร้อยแปดสิบ นะคะ หกร้อยแปดสิบ ก็เขียนได้ว่า หกร้อยแปดสิบ ต่อไป ห้าร้อยสามสิบแปด ต่อไปแผ่นละหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยสิบ หกร้อยยี่สิบ นะคะ หกร้อยยี่สิบ ช่องสุดท้ายนะคะ คือ หกร้อยยี่สิบ ช่องแรก จำนวนแรก ห้าร้อยแปดสิบสาม ต่อไป หกร้อยแปดสิบ ต่อไป ห้าร้อยสามสิบแปด ต่อไป หกร้อยยี่สิบ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ หกร้อยแปดสิบ ค่ะ วงล้อมรอบตัวหนังสือ หกร้อยแปดสิบ ในช่องที่สองเลยค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสี่ วงล้อมรอบภาพ ตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนน้อยที่สุด จำนวนน้อยที่สุดนะคะ ข้อหนึ่ง หกร้อยเก้า นะคะ หกร้อยเก้า ต่อไปแผ่นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยเอ็ด หกร้อยสอง หกร้อยสาม หกร้อยสี่ หกร้อยห้า ช่องที่สองได้หกร้อยห้านะคะ ช่องสุดท้าย เก้าร้อยหก วงล้อมรอบจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ หกร้อยห้าค่ะ วงล้อมรอบภาพที่สองเลยค่ะ หกร้อยห้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสอง สามร้อยสิบสาม ต่อไปนะคะ แผ่นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ช่องที่สอง แทนด้วยจำนวนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ช่องที่สาม เป็นจำนวนให้มาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสาม จำนวนน้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสาม ค่ะ วงล้อมรอบจำนวน หนึ่งร้อยสาม ในช่องที่สามค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสาม หนึ่งพัน ต่อไป แปดร้อยสิบเอ็ด นะคะ เขียนเป็นจำนวนได้ว่า แปดร้อยสิบเอ็ด จำนวนต่อไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อไปนะคะ แผ่นละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย นะคะ เก้าร้อย เขาให้ วงล้อมรอบจำนวนที่น้อยที่สุด หนึ่งพัน แปดร้อยสิบเอ็ด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อย จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ แปดร้อยสิบเอ็ด ค่ะ วงล้อมรอบตัวหนังสือ แปดร้อยสิบเอ็ด ในช่องที่สองเลยค่ะ อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ไอ ดี ที เค สองสี่สองสี่เก้าเจ็ด